นะครับ นี่ครับ เวลาดึงก็ดึงมาเนี่ยครับ แล้วก็นำ
ใส่เข้าไป
วัตถุดิบอ่าวัตถุดิบที่เราจะใช้แล้วก็ดันเข้าไป
อ่า
สองชั้นเลยนะครับ
อันนี้มีสองชั้นนะคะพี่
ครับผม เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ นะครับ ระบบที่หนึ่งนะครับเป็นใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับเวลาโดนแสงแดดปุ๊บจะกระทบที่กระจกนะครับพัดลมตัวนี้จะทำงานพัดลมตัวนี้คือพัดลมแสงอาทิตย์
ใช้สำหรับกลางคืนเหรอ
ใช้สำหรับตอนที่มีแดด
อ๋อโอเค
ตัวที่สองก็คือ
ถ้ามีแดดปุ๊บมันจะตัดเลยใช่ไหมคะ
ถ้ามีแดดปุ๊บมันก็จะทำงานระบบมันก็จะทำงานมันก็จะสะสมความร้อนในนี้
อ๋อโอเค
ครับต่อไปก็คือระบบหลอดไฟความร้อนจากหลอดไฟ เนี่ยครับ
อืมอืม
เนี่ย ครับผม ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิดได้ครับ
ปิดปลอดภัยโอเคค่ะ
ครับผม ระบบที่สามก็คือระบบความร้อนจากฮีเตอร์นะครับ
อือฮึ
เนี่ยครับไฟสถานะ
อันนี้ใช้ใช้ในกรณีไหนคะ
อันนี้ใช้ในกรณีที่ฝนตกไม่มีแดด
อ๋อก็คือใช้ฮีตเตอร์โอเคโอเค
ใช่ ใช้ร่วมกับหลอดไฟก็ได้ครับผม
โอเค ถ้าโดยปกติก็คือถ้าเอาออกกลางแดดอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องเปิดทั้งสองอันก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับ
อ๋อโอเค
ครับ มันก็จะเกิดความร้อนเหมือนกัน
สองอันเนี้ยในกรณีอยู่ในร่มใช่ไหมคะ
ครับผมนะครับอันนี้ก็คือพอเราเปิดปุ๊บเบรกเกอร์จะจะขึ้น
อือฮึ
ไฟสถานะจะแสดง
อืม
ตัว ปรับความร้อนเนี่ยอยู่ที่ศูนย์อยู่
อ่า
ตู้ยังไม่ทำงานนะครับทีนี้เราจะจะเราจะปรับแล้วครับ อันนี้คือเราตั้งไว้ที่สี่สิบแสดงว่าอุณหภูมิในตู้เนี่ยไม่ถึงสี่สิบ
อือฮึ
ตัวนี้ก็เลยทำงานฮีเตอร์ทำงานนะพอดูสักพักหนึ่ง นี่ผมตั้งไว้ที่สี่สิบก่อน แล้ว
ถ้าสมมติว่าฮีตเตอร์ทำงานมันจะดับ
มันจะ มันจะขึ้นครับ
อ้าวเหรอ
ถ้าความร้อนในตู้ได้ เทอร์โมสตัทมันจะสั่งตัดแล้วก็ไฟตัวนี้จะหายไป
อ๋อโอเคเข้าใจละ
แล้วก็พัดลมตัวนี้ก็จะดูดความชื้นออกมา
อ่าโอเคค่ะ หลักๆหลักๆนี่เราเรา พี่รู้ไหมว่าหนูจะต้องปรับอุณหภูมิเท่าไหร่
อ๋อตอนนี้ก็คือในตัววัตถุดิบตัวนี้
อืม
ยังไม่เคย
มันเริ่มอ๋อมันยังไม่เคยอบเห็ด
เรา ใช่ครับเราต้องลองเริ่มต้นที่
เดิมมันเป็นตู้ทำอะไรคะอบอะไร
อ่าพืชสมุนไพร
อ๋อเออเออแล้วตอนนั้นมันใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
ตัวนั้นขอเริ่มต้นที่สี่สิบแล้วแต่บางบางบางที่ครับพวกอัญชันอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อือฮึ
ผมแนะนำลองที่ สามสามสิบแปดสามเก้าสี่สิบก่อนเพราะว่าตัวนี้มันแห้งมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่เราจะต้องแบบทำแบบเปียกเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ ถ้าเปียกกันประมาณสี่สิบได้สี่สิบขึ้น
โอเคค่ะ
อันนี้อันนี้ผมจะเปิดตู้ให้ดูเลยนะครับ ความร้อนมันจะเร็วมากจะเร็วขึ้น
อ๋อ
มันจะทำให้ฮีเตอร์ทำงานน้อยลง
ในกรณีอยู่ในร่มเนาะ
ครับผม
อยู่ในร่มแนะนำให้เปิดสองอัน
ครับผม
แล้วก็ปรับอุณหภูมิขึ้นโอเคค่ะ
ครับผม
อืมไม่ยากเอาปิดเลยก็ได้พี่
ครับ ปิดเลยนะอ่าโอเคลองน้องลองดูก่อนก็ได้
ไม่ได้ใช้ แล้วก็ปรับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมไหม
อ่าไม่ต้องก็ได้แล้วแต่ไม่ต้องปรับก็ได้
อ๋อ โอเคค่ะได้ค่ะได้
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม